สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นแกงส้มหมูใส่ผักกวางตุ้งกับดอกกะหล่ำค่ะ ช่วงนี้ไวรัสโควิดกำลังระบาดนะคะ แกงส้มใต้เมนูนี้ก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าในพริกแกงมีส่วนผสมของเครื่องเทศที่ช่วยต้านเชื้อโรคได้ค่ะ เช่นกระเทียมหอมแดง ขมิ้น พริกสดค่ะ ค่ะรู้ประโยชน์แล้วก็ไปทำแกงกินกันค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ หมูสามชั้นล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ค่ะแกงส้มใส่ผักกวางตุ้งกับดอกกะหล่ำค่ะ หั่นผักเป็นชิ้นพอคำค่ะ เครื่องแกงส้ม กะปิ พริกกะเหรี่ยง ใส่เพิ่มเพื่อความเค็มแล้วก็หอมของน้ำแกงค่ะ ขมิ้นค่ะ กระเทียม ค่ะเอาไปตำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะเครื่องแกงข้าวกันแล้วก็ไปแกงได้เลยค่ะ น้ำร้อนแล้ว น้ำร้อนแล้วใส่เครื่องแกงลงไปละลายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ พร้อมด้วยดอกกะหล่ำค่ะ ปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ซ่องช้อนต้นค่ะ ข้ามเปียกค่ะ ปรุงรสได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงส้ม ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยดีและก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นลากันไปก่อน ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วใส่เครื่องแกงลงไปละลายค่ะ